เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีสุภูสุขคนเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีทั้งคนเก่าและคนใหม่นะคะ ก่อนอื่นก็กราบขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ รับชมรับฟังสาวเมืองศรีคนไกลบ้านเนาะจ้ะเพื่อนๆ มื้อนี้ส่งเพื่อนเนาะจ้ะที่เพิ่นมาจากเมืองไทยนะคะ มางานแบบเป็นงานเสาร์นะคะเพื่อนๆ น้ำก็เลยบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปลงแล้วก็บ่มีเวลาที่จะถ่ายคลิปเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นมาเป็นเพื่อนของแฟนเนาะจ้ะ เพิ่นมางานงานศพเนาะจ้ะ บินมาจากไทยแล้วก็มาพักอยู่นำก็เลยบ่ค่อยได้ถ่ายทำวิดีโอเนาะจ้ะเพื่อนๆ มื้อนี้เพิ่นก็ส่งเพิ่นกลับบ้านเนาะจ้ะ ไปขึ้นเครื่องบินกลับบ้านเราแล้วค่ะ ที่นี่น้ำก็เลยมาเห็นต้นกล้วยเนาะจ้ะ มีมาเห็นต้นกล้วยเนาะจ้ะ มะเดื่อฝรั่งเนาะจ้ะ อัปเดตคุยกันเล่นเนาะค่ะเพื่อนๆ เพิ่นออกลูกดีอยู่จ้ะเพื่อนๆ แต่น้ำบ่ฮู้ว่าผลผลิตสิได้เก็บตอนใดเนาะค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเดือนกันยายนแล้วเนาะค่ะ นี่จ้ะ มะเดื่อฝรั่งนี่เป็นอ่ามะเดื่อฝรั่งที่น้ำมาอยู่น้ำก็ซื้อมาปลูกเนาะค่ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ แล้วก็ต้นกล้วยคือกันจ้ะ น้ำปลูกเพราะว่าเป็นคนอ่ามาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองเราอยากเฮ็ดสวนเจ้าของให้เป็นคืออยู่บ้านนะคะเพื่อนๆ จะได้มีผลผลิตเอาไว้กินเนาะจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ มื้อนี้น้ำกับแช่ข้าวเหนียวไว้เราจะน้ำจะมาตัดใบกล้วยเนาะค่ะ พร้อมกระตานะคะ ตะกร้าว่างอยู่นะตัดใบกล้วยแล้วก็จะไปห่อข้าวต้มค่ะ ไปร้านอาเซียนมาได้กล้วยมาแล้วจ้ะ ปลูกกล้วยหวังที่จะเอาใบเพิ่นนะคะเพื่อนๆ ใบกล้วยใบทะห่อข้าวต้มใบทะหนึ่งใบทะมกปลาคือบาทเฮ้าจ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆ ใบแมงลัก ปีนี้ปลูกใบแมงลักแบบว่านางเอกเลยจ้ะเพื่อนๆ ต้นถั่วเนาะจ้ะเพื่อนๆที่น้ำเว้าบ่อยๆก็กราบขอโทษไว้ในที่นี้เด้อจ้ะ น้ำเพาะหลายอยู่นะคะ แต่ว่านกมาจิกกินเนาะค่ะ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่ คือเพิ่นหลอดจากนกจิกกินเหลืออยู่ต้นหนึ่งนะคะ แต่ว่าเพิ่นแตกเนาะจ้ะ แตกยอดแตกแขนงออกมาแล้วก็ออกดอกมาแล้วจ้ะ มีหน่วยแล้วเด้อจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวมาลุ้นนำกันจ้ะว่า จะได้เก็บผลผลิตบ่เนาะจ้ะเพราะว่าที่น้ำไทยถ้ำนี่ก็คือเป็นต้นเดือนเนาะค่ะ ต้นเดือนกันยายนจ้ะเพื่อนๆ ส่วนคะน้าเนาะค่ะเพื่อนๆที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่ก็คือเป็นแขนงนะคะ คะน้านี่น้ำตัดไป สี่รอบเนาะค่ะเพื่อนๆห้ารอบแล้วค่ะถ้าตัดอีกมือนี้ก็คือรอบที่ห้า พัก พักเอ ใบแมงลักคือกันจ้ะ และน้ำจะตัดแล้วค่ะเพื่อนๆ ต้นค่ะ ต้นกล้วยนะคะ จะไปตัดกล้วยเพื่อจะมา เอาใบมันจากเพื่อนๆเพื่อจะมาเฮ็ดไอ้ข้าวต้มเนาะค่ะพริกเนาะค่ะเพื่อนๆที่อยู่ในกระถางประมาณสองต้นนะคะ ตัวนี้ ที่อยู่ดินนี่ประมาณสี่ต้นจ้ะ ก้าหลายอยู่ค่ะเพื่อนๆแต่ว่าเพิ่นโดนไอ้ นกมาจิกแน่อีหยังแน่จังสีเพิ่นก็เลย บ่ค่อยจะ เหลือหลายต้นนะคะมันตายนะคะเพื่อนๆถ้าเป็นภาษาบ้านเราเนาะ เดี๋ยวด้วยจ้าเพื่อนๆถ้าตัดแล้วดามจะ เอามีดมาตัดเนาะจ้าแล้วก็ จะเอาขึ้นไป ทำข้าวต้มจ้ะได้บ่หลายดอกค่ะได้ประมาณ จักการเพราะว่าน้ำปลูกแค่นี้เดี๋ยวปีหน้าฟ้าใหม่ด้วยจ้าเพื่อนๆจะขยายอยู่ค่ะ ให้แฟนแล้วเอาต้นลูกเพิ่นไว้อยู่จ้ะน้ำจะขยายปลูกอีกเพราะว่า เวลามันมันหลายต้นจังซี่มันก็ได้ได้ใบมันหลายเนาะจ้ะ เพื่อนอัปเดตเนาะจ้ะใบตองที่ น้ำตัดมาเนาะค่ะที่ปลูกเองนะคะห่อข้าวต้ม หนึ่งแล้วเรียบร้อยนะคะเดี๋ยว จะเปิดเบิ่งเนาะค่ะว่าเพิ่นสุกหรือยังนะคะ หนึ่งประมาณเอ่อยี่สิบห้านาทีแล้วค่ะเพื่อนๆน้ำเฮ็ดห่อบ่ใหญ่นะคะเพราะว่า ถ้าห่อบ่ใหญ่ใบตองมันสั่นน้ำจากเพื่อนๆก็อีกเป็นหนึ่งติปนะคะเพราะว่า ถ้าห่อใหญ่หลายกะหนึ่งโดนจ้ะถ้าเราห่อไม่ใหญ่ก็ ยี่สิบห้านาทีสามสิบนาทีก็สุกแล้วจ้ะอันนี้ได้ยี่สิบห้านาทีกว่าแล้วจ้ะ จ้ะเพื่อนๆสุกแล้วเรียบร้อยยังร้อนๆอยู่เลยจ้า แกะเสร็จเรียบร้อยเช็คดูแล้วค่ะ เหลือแต่เอาใส่จานลงไปให้ย่าแล้วกินจ้ะ น้ำเฮ็ดทุกครั้งเอาไปให้ย่าเพิ่นก็มากินจ้ะเพื่อนๆ ทำกินเองเนาะจ้ะถ้ามีใบตองเนาะค่ะเพื่อนๆรสชาติแบบใดเฮามักกะหวานหน่อยเฮาก็ใส่หน่อยจ้ะโดยส่วนตัวสิมักเค็มๆมันๆจ้ะ กล้วย สีสวยนะคะสีเหลือง เพราะว่าได้กล้วยอ่าอยู่นี่เพิ่นเอิ้นกล้วยแขกนะคะเพื่อนๆ หน่วยใหญ่ๆยาวๆจ้ะ รสชาติเพิ่นจะคล้ายๆกับกล้วยหอมบ้านเฮานะคะ ส่วนถั่วดำ บ่ได้โฆษณาให้เพิ่นเด้อจ้ะ เป็นถั่วดำเอ่อ ไร่ทิพย์นะคะ ยามกลับบ้านน้ำซื้อมาจ้ะ อร่อยค่ะ มันๆเค็มๆ สีกล้วยสวยแฮงจ้ะ มันงอมดีจ้ะ สั่นละค่ะเพื่อนๆอัปเดตเนาะจ้ะ ต้นกล้วยที่ปลูกไว้ ใส่ประโยชน์ได้หลายอย่างจ้ะเอาว่า สำหรับผู้ใดมักเนาะค่ะผู้ใดบ่มักก็ บ่เป็นหยังจ้ะแต่ส่วนตัว ปลูกแล้วก็ ประหยัดเงินนำจ้ะเพื่อนๆนะคะไปซื้ออยู่ร้านอาเซียนมา มาอัน ห่อข้าวต้มกะ แพงจ้ะนี่ อันไหนพอประหยัดได้อันไหนพอเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไปจ้ะ กราบขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะรับชมรับฟังคลิปสามโมงสี่คนไกลบ้านเนาะจ้ะ ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษไว้ในที่นี้นะคะสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ